สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ถนนเจริญกรุง สิบหก ค่ะ ฝั่งตรงข้ามคือสถานีรถไฟมังกรนะคะ สถานีรถไฟวัดมังกร ถนนเจริญกรุง ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ก็ใกล้กับวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ หรือว่าวัดมังกรนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะลิศพาเพื่อนๆไปเดินดูพวกของไหว้นะคะ วันสารทจีนค่ะ ก็คือวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ ในตลาดเล่งบวยเอียะค่ะ แล้วก็เดินทะลุออกมาแล้วนะคะ คลิปอ่าคลิปที่แล้วลิศเดินเข้าจากเยาวราชหกค่ะ แล้วก็ทะลุออกมาเจริญกรุง สิบหก นะคะ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวลิศจะพาไปดูอ่า ชุมชนไปที่ชุมชนเจริญไชยนะคะ เป็นชุมชนที่มีอ่าพวกกระดาษนะคะ อย่างเมื่อกี้เขาเดินผ่านไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ เป็นกระดาษไหว้นะคะ กระดาษเผาพวกกงเต็กอะไรพวกนี้นะคะ เป็นแหล่งกระดาษใหญ่ ที่สุดในเยาวราช เดี๋ยวจะพาข้ามไปค่ะ พวกขนมไหว้นะคะ กุยช่ายอะไรตรงปากซอยทางนี้มีนะคะ เข้าซอยไปก็มีร้านของกินอีกเพียบเลยค่ะ แต่ลิศจะพามาทางนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปร้าน บะหมี่จับกังด้วยค่ะ วันนี้อยากกินนะคะ เส้นนี้ก็ตรงไปหัวลำโพงนะคะ เลี้ยวขวาก็ออกเยาวราช แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปบำรุงเมืองค่ะ มีคนอยากดูว่าด้านในวัดด้านในสถานีเป็นยังไง แวะเข้าไปนิดนึงนะ ไม่มีอะไรนะคะ เมื่อก่อนนี้จะจะ ติดรูปสวยๆ ตอนนี้ไม่มีอะไร ออกออกออก ก็ถ้าจะไปมูลนิธิปอเต็กตึงก็ตรงเข้าไปได้เลยนะคะ ในเจริญกรุง ยี่สิบเอ็ด ทะลุออกได้ค่ะ ทะลุออกไปถนนพลับพลาไชยนะคะ สถานีตำรวจพลับพลาไชยอะไรตรงนั้น
โอ้โหแอร์เย็นอย่างนี้
นี่เพื่อนๆเริ่มแล้วนะคะ เริ่มเข้าแล้ว หัวสิงโตอะไรก็มีค่ะ โหแต่เมื่อกี้ใน ตลาดเล่งบวยเอียะนี่แบบคนแน่นมากเลยนะคะ วันนี้ที่ลิศมาเดินนะวันที่วันที่สิบค่ะ สิบ สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงได้แล้วค่ะ ซอยนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมแบบพวกไรเดอร์นะคะมากัน เจริญกรุง ยี่สิบสาม ค่ะ สถานีรถไฟมังกรก็จะขึ้นได้หลายทางนะคะ ถ้าขึ้นทางนี้ก็ไปแปลงนามได้ค่ะ ถนนแปลงนามนะคะ เจ๊กรุงบะหมี่หมูย่างค่ะร้านนี้ เราเข้าชุมชนเจริญไชยมานะคะ บะหมี่จับกังอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นตำรับเยาวราชนะคะ เตาถ่าน ร้านนี้ร้านนี้ บะหมี่ห่อหนึ่งค่ะเฮีย เท่าไหร่คะ ห่อใหญ่ๆ ค่ะ อืมเพื่อนๆที่เฮียห่อนี่ห่อเบ้อเร่อเลย ห่อใหญ่มาก
จะเอาอะไรใส่กระเป๋าอ่ะ
โอ้ <laughs> ตะลึง ได้กินอ่ะสองมื้อค่ะเพื่อนๆ นั่งทานได้นะคะ เกี๊ยวหมี่โบราณเจ เจซุง เกี๊ยวหมี่โบราณเจซุงค่ะ โอ้มีของกินน่ะ นี่เข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวลิจะพาเดินทางซ้ายก่อนนะคะ ทั้งตอกเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกของไหว้นะคะ พวกกระดาษเผาอะค่ะ น่ากิน รักตีค่ะ ซีอิ๊วนะคะ อันนี้เป็นตึกนะคะ ตึกเด็กสมบูรณ์ค่ะ ก็เป็นชุมชนนะคะ ชุมชนเก่าแก่นะคะ ย่านใหญ่เลยค่ะ เป็นกระดาษทองนะคะ กระดาษเงิน ชุดต่างๆ เนี่ยเดี๋ยวจะออกถนนเจริญกรุง ยี่สิบเอ็ด นะคะ เนี่ยซอยเนี้ย ที่ฤทธิ์บอกว่าทะลุไปอภัพพาชัยไปอะไรได้ ในซอยก็ยังมีของกินอีกนะคะ เนี่ยเยอะเลย เดี๋ยวพาออก ฤทธิ์เดินกลับเข้าซอยนะคะ จะพาออกไปทางขวามือค่ะ เมื่อกี้เลี้ยวมาทางซ้ายนะคะ ตอกนี้ก็จะเป็นของไหว้ทั้งตอกค่ะ มาลัยหนึ่งเมตรร้อยสามสิบ โอ้ทอดหนังไก่ได้น่ากินมากเลยค่ะ ร้านลักตีนะคะ นอกจากว่าเป็นแหล่งที่ขายพวกกระดาษไหว้อะไรพวกนี้แล้วยังมีของกินอร่อยๆเยอะด้วยอ่ะ เจ้าเก่าแก่ทั้งนั้นเลยนะคะในซอยเนี้ยเยี่ยมอีโบราณเจ๊ชุงนะคะ ที่เมื่อกี้ลิเดินผ่านอันนี้ทำเป็นกระเช้าเลยค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือตรอกเจริญไชยสองนะคะ เดี๋ยวลิจะพาเลี้ยวขวาออกไปค่ะ มีทุกอย่างนะคะ อยากได้อะไร เดินออกไปทางด้านนอกนิดนึงดีกว่า เลี้ยวขวาออกมานะคะ ก็จะเป็นถนนแปลงนามเจริญกรุงค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นถนนแปลงนามนะคะ ลิก็จะพาวนนะคะ วนย้อนเป็นวงกลม เดี๋ยวจะไปปิดคลิปตรงจุดเดิมที่เดินเข้ามานะคะ เพราะว่าทางเส้นนี้มีขนมอีก มีขนมไหว้ค่ะ น่ากินด้วย เลี้ยวเข้ามานะคะ <laughs> เดินเป็นวงกลมค่ะเพื่อน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ใส่หน้ากากด้วย เพื่อนๆอ่าเราคนไทยไปไหนใส่หน้ากากกันเอาเองนะคะ นี่ร้านนี้ค่ะ ร้านขนมง่วนฮะเซ้งนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ ขนมเปี๊ยะนะคะ โอ้มีแบบคาวด้วยอ่ะ หมูกุ้งก็มีค่ะนี่ ฟักหวานนะคะ มันหวานญี่ปุ่น เผือกอบเทียน ถั่วเค็มไก่หยอง ถั่วเค็มหมูหยองนะคะ ชิ้นละสิบบาทค่ะ หมากรุกงาดำ งาดำนะคะ ถั่วเค็ม ค่อยๆไล่ น่ากินมาก ถั่วหวาน อันนี้เป็นงาดำชาโคค่ะ มันม่วงอบเทียนนะคะ ทุเรียน เปี๊ยะ มีหลายราคานะคะ ทุเรียนสิบบาทนะคะ พายมะพร้าว อันนี้เหม่งทึงค่ะ มีงานะคะ คอเป็ดไส้ถั่วตัด งาดำ ฮูหยูหน่ำหยูนะคะ ฟักเค็ม โอ้ น่ากินมากเลยนะคะ ร้านนี้ ร้านใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ร้านใหญ่นะคะ ขนมเปี๊ยะตุ๊บตับเจ้าเก่าเยาวราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เหรียญทองค่ะ ข้าวหน้าไก่กระเพาะปลา อันนี้เป็นพวกรังนกนะคะ หูฉลาม บูรพาค่ะ ร้านบูรพารังนก เซาปิง ก็เจริญกรุงยี่สิบสามนะคะ อันนี้ธนาคาร ที ที บี ค่ะ เพื่อนๆ ทหารไทยธนชาตินะคะ อยู่ตรงเจริญกรุงยี่สิบสามที่เมื่อกี้ลิศเดินเข้ามาแหละ ซื้อบะหมี่จับกัง เดินเป็นวงกลมแล้วนะคะ <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆ ถ้าจะ มาหาของกินนะคะ หรือว่าจะมาซื้อกระดาษไหว้ วันสารทจีน หรือว่าพิธีต่างๆนะคะ แวะมาได้นะคะ ที่นี่ บ้านเก่าเล่าเรื่องนะคะ ชุมชนเจริญไชย วันนี้เป็นคลิปตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ